สวัสดีครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมด เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเรากำลังโหยหาความสงบ โหยหาสมาธิดีๆ หรือแม้แต่การนอนหลับที่มีคุณภาพจริง ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสารสกัดจากธรรมชาติชนิดหนึ่งครับ ที่อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่มากๆ ในการดูแลสุขภาพของเราในยุคนี้เลย ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าทุกวันนี้ชีวิตเราเนี่ยเต็มไปด้วยความกดดันจากรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องการเดินทาง หรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มันถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนเลย จนทำให้ความเครียดความกังวล แล้วก็ปัญหานอนไม่หลับเนี่ยกลายเป็นเหมือนเพื่อนสนิทของใครหลายคนไปแล้ว ผมว่าคำถามนี้น่าจะโดนใจคอกาแฟหลาย ๆ คนเลยนะ คือเคยอยากได้ความตื่นตัวความ fresh แบบที่ได้จากกาแฟ แต่ไม่อยากได้อาการใจสั่น หรือความรู้สึกกระวนกระวายใจที่มันแถมมาด้วยไหมครับ โอ้โห นี่มันปัญหาคลาสสิกของคนทำงานชัด ๆ เลย โอเคครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับ แอลธีอะนีน ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบจากธรรมชาติสำหรับปัญหานี้กันครับ แล้วเจ้า แอลธีอะนีนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆนะครับ มันคือกรดอะมิโนชนิดพิเศษเลยที่พบได้เยอะมากๆในใบชาเขียว เขาค้นพบกันครั้งแรกที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วครับ ความมหัศจรรย์ของมันก็คือมันสามารถเดินทางผ่านเข้าไปในสมองของเราได้โดยตรงเลย เพื่อสร้างความรู้สึกผ่อนคลาย แต่จุดสำคัญคือไม่ได้ทำให้เราง่วงซึมเหมือนยาคลายเครียดทั่วๆไปครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของมันเลย สงบแต่ไม่เซื่องซึม มีสมาธิแต่ไม่เคร่งเครียด มันคือสภาวะสมดุลที่แบบน่าทึ่งมากๆ เหมือนเป็น superpower ของคนยุคใหม่เลยก็ว่าได้ ที่ต้องการความนิ่งเพื่อไปรับมือกับโลกที่วุ่นวาย โดยที่เรายังคงความเฉียบคมในการคิดไว้ได้อยู่ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่าว่าไอ้เบื้องหลังความสงบที่ว่าเนี่ยมันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อะไรรองรับอยู่บ้าง เบื้องหลังความสงบนี้เนี่ยนะครับ มันมีกลไกการทำงานในสมองที่น่าสนใจมากๆอยู่ สาม ข้อหลักๆ เลยกัน ข้อแรกเลยนะ มันช่วยเพิ่มคลื่นสมองที่เรียกว่า alpha wave ซึ่งเป็นคลื่นสมองที่เกิดขึ้นตอนที่เราผ่อนคลายแต่ยังมีสติอยู่ เหมือนตอนนั่งสมาธิเลยครับทำให้เรามีสมาธิ มีความคิดสร้างสรรค์ดีขึ้น สอง คือมันไปเพิ่มสารเคมีแห่งความสุขในสมอง อย่างเช่นกาบาแล้วก็เซโรโทนินทำให้เรารู้สึกสงบลง และสุดท้ายข้อ สาม มันช่วยยับยั้งสารสื่อประสาทที่กระตุ้นความเครียด อย่างกลูตาเมตที่ทำให้สมองเราตื่นตัวมากจนเกินไปนั่นเองครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ลองดูด้านซ้ายนะ นั่นคือสมองที่อยู่ภายใต้ความเครียด สารเคมีต่างๆ มันจะไม่สมดุล คลื่นสมองก็ยุ่งเหยิงไปหมด แต่พอเป็นสมองที่ได้รับ แอลธีอะนีน เข้าไป จะเห็นเลยว่าสารเคมีต่างๆ กลับมาสมดุล คลื่นอัลฟาก็สูงขึ้นนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่าสมาธิที่นิ่งและลึก หรือ calm focus นั่นเองครับ พอเรารู้กลไกการทำงานของมันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในชีวิตจริงล่ะ มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเรายังไงบ้าง มาดูกันครับ กับ ห้า ประโยชน์เด่นๆ ของมันเลย ข้อแรกเลยนะครับ ลดความเครียดและความวิตกกังวล อันนี้คือจุดเด่นที่สุดของมันเลย สอง คือช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอน ไม่ใช่แค่ทำให้หลับง่ายขึ้นนะ แต่ช่วยให้เราหลับได้ลึกขึ้น ตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นเต็มที่ สาม เพิ่มสมาธิและการรับรู้ เหมือนการอัปเกรดสมองให้เฉียบคมกว่าเดิม สี่ ช่วยควบคุมความดันโลหิต โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันตึงเครียด และสุดท้ายข้อ ห้า ครับ ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราพร้อมสู้กับวันหนักๆต่อไปได้ โอเคครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆแล้ว เราจะเอาเจ้า แอลธีอะนีนเนี่ยมาใช้ในการดูแลสุขภาพของเรายังไง ให้มันได้ผลดีที่สุด มาดูเคล็ดลับกันครับ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจและหลายคนชอบมากครับ มันคือการทำงานร่วมกันที่เขาเรียกว่า Smart Caffeine คือปกติเราดื่มกาแฟเนี่ยเราได้พลังงานก็จริง แต่อาจจะมีอาการใจสั่น หรือพอหมดฤทธิ์ก็เพลียไปเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเติม แอลธีอะนีน เข้าไปด้วยนะ มันจะไปช่วยลดผลข้างเคียงพวกนั้น แล้วเปลี่ยนพลังงานจากกาแฟ ให้กลายเป็นพลังงานของสมาธิที่มันนิ่งและลื่นไหลมากๆเลยครับ สัดส่วนทองคำที่เขาแนะนำกันเลยนะสำหรับคนที่อยากลองใช้สูตรนี้ก็คือ แอลธีอะนีน สอง ส่วนต่อคาเฟอีน หนึ่ง ส่วนครับ ถ้าเห็นภาพง่ายๆก็คือ แอลธีอะนีน ประมาณ สองร้อย มิลลิกรัม ต่อกาแฟแก้วโปรด หนึ่ง แก้วนั่นเอง สำหรับปริมาณที่แนะนำตามเป้าหมายอื่นๆ ก็ดูจากตารางนี้ได้เลยครับ ถ้าต้องการลดความเครียดระหว่างวัน ก็อาจจะทาน ร้อยถึงสองร้อย มิลลิกรัม วันละครั้ง สอง ครั้ง ถ้าอยากให้การนอนหลับดีขึ้นก็ สองร้อย มิลลิกรัม ก่อนนอนสัก สามสิบถึงหกสิบ นาที และถ้าต้องการเพิ่มสมาธิก็อย่างที่บอกไปครับ ร้อยถึงสองร้อย มิลลิกรัม ทานพร้อมกาแฟมื้อเช้าไปเลย เวลาจะเลือกซื้ออาหารเสริมพวกนี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยคือต้องดูที่ความบริสุทธิ์สูงสูง พยายามมองหาแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ อย่างซันเชียนีนที่เป็นเกรดที่ใช้ในงานวิจัยระดับโลกเลย แล้วก็เช็คด้วยว่าไม่มีน้ำตาล หรือสารปรุงแต่งที่ไม่จำเป็น แล้วก็ผ่านมาตรฐานการผลิตที่เชื่อถือได้ แต่ข้อที่ต้องเน้นย้ำและสำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้ากำลังตั้งครรภ์ให้นมบุตร หรือมีโรคประจำตัวและต้องทานยาบางชนิดอยู่ ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัย มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจริง ๆ แล้วพลังแห่งความสงบเนี่ย มันอยู่ไม่ไกลตัวเราเลย สิ่งที่อยากให้เข้าใจตรงกันก็คือ แอลธีอะนีน ไม่ใช่ยาเคมีที่ไปสั่งการหรือฝืนการทำงานของร่างกายนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ได้จากธรรมชาติ ที่เข้ามาช่วยปรับสมดุลให้จิตใจของเรา ให้กลับมาสู่จุดที่มันทรงพลัง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และสุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้ว่า ความสงบคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการใช้ชีวิต การดูแลสุขภาพจิตของเราให้สงบและมั่นคงได้เนี่ยอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลย ที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านความท้าทายต่างๆ ในโลกยุคใหม่นี้ไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ